ตื่นนอนแต่เช้าก็เอากระเป๋าสะพายบนบ่าก็คงต้องไปข้างหน้าไปตามดอกไม้ว่าหายไปไหน ก็อยู่ดีๆก็ไปซะแล้วก็ไปกันใหญ่ต้องมีลับลมคมในทำไมต้องไปไม่ลาสักคำ ตื่นนอนแต่เช้าก็เอากระเป๋าสะพายบนบ่าก็คงต้องไปข้างหน้าไปตามดอกไม้ว่าหายไปไหน ก็อยู่ดีๆก็ไปซะแล้วก็ไปกันใหญ่ต้องมีลับลมคมในทำไมต้องไปไม่ลาสักคำ
สวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Cointhai เหรียญไทยครับสำหรับทางช่องของเราก็จะได้นำความรู้ เกี่ยวกับเรื่อง ราคาของเหรียญ และก็เหรียญ ที่น่าสะสมณปัจจุบันนะครับเป็นราคา กลางๆนะครับที่หาเก็บหาแลกได้ในปัจจุบัน ตามเพจต่างๆนะครับ มาให้รับชมกันเป็นประจำนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ เป็นมือใหม่ในการเก็บสะสมนะครับก็กดติดตามช่องเราไว้นะครับก็จะได้ นำความรู้อันนี้ไป เพื่อ เป็นแนวทางในการเก็บสะสมนะครับ สำหรับวันนี้มีเหรียญ5 บาท พ่อหลวงรัชกาลที่9ครับเป็นเหรียญสยามินทร์ครับเป็นเหรียญหายากนะครับ เป็นเหรียญชนิดราคา5 บาทนะครับ ด้านหน้า พระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่9ผินพระพักตร์เบื้องซ้าย ริมขอบเหรียญด้านซ้ายมีข้อความเขียนว่าสยามินทร์ ริมขอบเหรียญด้านขวามีข้อความเขียนว่ารัชกาลที่9นะครับเป็นเหรียญที่ มีจำนวนการผลิตน้อยนะครับ ราคาก็สูงนะครับ สำหรับเหรียญนี้ ราคาที่หาเก็บสะสมได้ในปัจจุบันนะครับราคาก็จะมีตั้งแต่ เหรียญละ 1,500 นะครับ เรื่อยไปจนถึง 1,700 1,800 นะครับแล้วแต่สภาพแล้วแต่ ความสวยงามของเหรียญนะครับ สำหรับจุดที่แพงนะครับมาดูนะครับ ด้านหน้านี่นะครับจะเขียนว่าสยามินนะครับดูง่ายๆตรงนี้นะฮะสยามินนะครับ สยามิน เนี่ยตรงนี้นะครับ เหรียญที่ถูกราคาถูกนะครับจะตรงนี้จะเขียนว่าประเทศไทยนะครับสังเกตตรงนี้นะครับ จะเขียนคำว่าประเทศไทยอันนั้นเหรียญราคาถูกนะครับเป็นเหรียญที่ ปกตินะครับ ราคาก็จะอยู่เหรียญละประมาณ20 บาทประมาณ 20-25 บาทนะครับเหรียญอันนั้นนะครับ เป็นเหรียญที่ ปกตินะครับ เป็นเหรียญ มีจำนวนการผลิตเยอะมากนะครับตามที่ผมเคยทำคลิปไปแล้วนะครับอันนั้นจะเป็นเหรียญที่แบบว่า นักสะสมก็เก็บสะสมนะครับ แต่ว่าเก็บในราคาถูกนะครับ เหรียญไม่เกิน 25 บาทนะครับ สำหรับเหรียญนี้เป็นเหรียญที่เป็นตัวแพงนะครับ จะมีข้อความเขียนว่าสยามินตรงนี้นะ ให้สังเกตตรงนี้นะครับ สยามินนี่อันนี้จะแพงนะครับ เพื่อนๆดูนะครับ ว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเขียนว่าประเทศไทยอันนั้นก็ราคาจะถูกนะครับ เป็นเหรียญที่น่าเก็บสะสมอีกเหรียญนึงนะครับ เพราะมีจำนวนการผลิตน้อยนะครับ เป็นที่ต้องการของนักสะสมทั่วๆไปนะครับ สำหรับเหรียญนี้ น่าเก็บสะสมมากนะครับ จะมีจำนวนการผลิตน้อยมากนะครับ นี่ด้านหลังมาชมด้านหลังนะครับ ด้านหลัง ก็จะเป็น พระปรมาภิไธยย่อพปลนะครับ ริมขอบเหรียญด้านบนมีข้อความเขียนว่า 5 ธันวาคม 2520 นะครับ 5 ธันวาคม 2520 ตรงกลางเหรียญ ก็ จะบอกราคาของเหรียญนะครับ 5 บาทนะครับ ตรงกลางครับ นี่ 5 นี่บาทนะครับ ริมขอบเหรียญด้านล่าง มีข้อความเขียนว่า พระชนมายุ 50 พรรษานะครับ ริมขอบเหรียญด้านล่างนะครับ พระชนมายุ 50 พรรษา นี่ครับด้านหลังก็จะเหมือนกันทุกอย่างนะครับ จะเป็นแบบว่า เหรียญหายากกับเหรียญปกติเนี่ย จะเหมือนกันทุกอย่างเลยด้านหลังนะครับ จะมีข้อแตกต่างกันก็ตรงข้างหน้านะที่เดียวจุดนี้จุดเดียวนะครับ ด้านนี้นะครับ จุดนี้จุดเดียวที่ว่าแตกต่างนะครับ คำว่าสยามินกับประเทศไทยนะครับ สยามินจำไว้นะสยามินคือตัวแพงนะครับ ถ้าประเทศไทยเป็นตัวถูกครับ สยามินนี่ราคาจะอยู่เหรียญละ 1,500 นะครับ แล้วแต่สภาพความสวยของเหรียญนะครับ ถ้าเกิดสมมุติว่าไม่สวยก็จะอยู่ตั้งแต่หลักพันขึ้นไปนะครับ ราคาก็จะอยู่หลักพันบาทขึ้นไป แล้วแต่ ตกลงกันนะครับ แล้วแต่ สภาพนะครับ สำหรับราคาของเหรียญก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้ในอนาคตนะครับ สำหรับเหรียญที่ผมนำมาให้ชมนี่เป็นเหรียญสภาพไม่ผ่านการใช้ครับ สวยงามมากครับ เหรียญนี้ก็จะมีราคาสูงนะครับ เพราะว่า สภาพสวยนะครับ เพื่อนๆท่านใดอยากหาเก็บสะสมก็ลองหาดูได้ตามเพจต่างๆนะครับ สำหรับวันนี้เพื่อนๆชมแล้วได้ประโยชน์ก็ฝากกดติดตามช่อง Cointhai เหรียญไทยไว้ด้วยนะครับ จะได้นำความรู้เรื่องราคาของเหรียญและก็เหรียญสวยๆที่น่าสะสมเหรียญหายากมาให้รับชมกันเป็นประจำนะครับ แล้วก็จะมีการประกาศซื้อ ประกาศแลกเหรียญต่างๆที่ ผมอยากจะเก็บสะสมก็จะมีมา ให้ เพื่อนๆได้หามา แลกกับเราได้นะครับ จะมี เหรียญโน้นเหรียญนี้แล้วแต่ผมอยากจะได้เหรียญไหนผมก็จะลงประกาศเพื่อนๆก็หามาแลกได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับเพื่อนๆ ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ
ตื่นนอนแต่เช้าก็เอากระเป๋าสะพายมันบ่าก็คงต้องไปข้างหน้าไปตามดอกไม้ว่าหายไปไหน ก็อยู่ดีๆก็ไปซะแล้วก็ไปกันใหญ่ต้องมีลับลมคมในทำไมต้องไปไม่ลาสักคำ